ฝากถึงคนที่ชอบด่าคนอื่น เราต่างก็เคยชอบด่าคนอื่น เราต่างก็เคยต่อว่าคนอื่นแบบเสียเสียหายหาย แล้วพอด่าคนอื่นเสร็จอะรู้สึกดีขึ้นเลยมั้ยคะ รู้ไหมคะว่าเบื้องหลังของการด่าคนอื่น หรือกล่าวหาคนอื่นอะคนพูดอะไม่มีความสุขเลย เพราะมันเป็นอารมณ์ของความรุ่มร้อน เป็นอารมณ์ลบๆ เป็นอารมณ์แห่งความทำลายล้าง ซึ่งในขณะเดียวกันน่ะ คนฟังหรือคนที่ถูกกล่าวหา อาจไม่ได้ฟัง หรืออาจจะฟังบ้างไม่ฟังบ้าง หรือไม่คิดจะสนใจฟังเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นเวลาที่เราด่าคนอื่นเนี่ย เราจะรับเอาคำพูดที่เลวร้ายอันนั้นเนี่ยใส่เข้าไปในตัวเองหมดเลย เป็นคนไม่ดี เห็นแก่ตัว เลว ไม่มีสมอง หรืออะไรต่างๆนานา มันไม่เกี่ยวหรอกค่ะ ว่าเรากำลังด่าใคร เพราะคำพูดที่ออกจากปากเราทุกคำ ล้วนส่งผลกับตัวเราเองทั้งสิ้น เรารับเอาเรื่องเลวร้ายประทับประทาบอยู่ในหัวใจของตัวเอง สรุปเรื่องนี้คืออย่าด่าใครค่ะ เพราะทุกคำพูดที่ออกจากปากเราล้วนส่งผลกับตัวเราทั้งสิ้น และหากใครด่าคุณปล่อยเขาไปค่ะ เพราะเขากำลังอยู่กับเรื่องราวลบๆ และมันก็เป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา รักประเทศไทย รักทุกคนค่ะ